กราบสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทเด้อพี่น้องเด้อนะจ๊ะ เช้านี้กะคือว่า FC ก็คือว่า อ้าว คือบ่ไปหาเห็ดกับเขาบ่าวเอื้อเจ๊ตุ๋ย เนาะ เรื่องของเรื่องก็คือโมงบ่ปลุก <laughs> โมงหาต้มมึงเอ้ย บ่ปลุกพี่น้อง ปิดเครื่องแล้วผาบ่ปลุก ปกติแล้วก็ปิดเครื่องแล้วก็ปลุกอยู่โมงนะ เมื่อคืนนี้ก็ฟ้าฮ้องฝนตกแล้วก็เลยปิดเครื่อง หนึ่ง โมงบ่ปลุกเนาะ สอง โรคผู้เฒ่ากำลังถามหาพี่น้องจ้า ไมเกรนสิแตกแต่หัวแต่เมื่อคืน แล้วมาตื่นตอนตี 3 แล้วก็นอนบ่หลับจนพู้นแหละ จนสิฮอดตี 4 แล้วก็ได้หลับ บัดได้หลับแล้วก็บ่ฮู้เมือบัดนี้ จักโมงปลุกหรือบ่ปลุกบ่ฮู้เมือ น่าสิบ่ปลุกหั้นแหละ นอนจนฮอด 6 โมง เปิดโทรศัพท์ขึ้นมา บ่าวเอื้อแชทมาว่า ไปแล้วเด้ออีน้อยว่ะ ไปว่ะ ไป สิถ่ากินแกงว่ะ แต่มื้อนี้เพิ่นหมานพี่น้อง <laughs> มื้อนี้นะบ่าวอาจบ่ได้ไปนำ เพิ่นหมาน ว่าได้เห็ดแหละสองหมู่ตอน 6 โมงนั่น ได้ เอาหมานหมานซะว่า สิถ่ากินแกงว่ะ มาสิถ่ากูดให้ซุเพิ่นพี่น้อง จังมาลุ้นละกันเนาะพี่น้อง <laughs> ว่าซุเพิ่นสิได้น้อยหลายส่ำใด ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ 9 โมง 54 จ้ะทุกคน เห็นอยู่บ่ บ่เห็นดอกเนาะ 9 โมง 54 ยังบ่ทันได้มาเทื่อพี่น้องจ้า ซุเพิ่นไปตั้งแต่ตี 5 ครึ่งเนาะพี่น้อง ยังไม่เห็นวี่แววเลยเนาะ ติดชอยมอยบันเทิงศิลป์อยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็นอนเจ็บหัวอยู่พี่น้อง โอ้ ไปหาหมอก็หมอก็ไม่อยู่ ขึ้นสวรรค์ว่าซั่น ไมเกรนสิแตกหัวข้างหนึ่งพี่น้อง ไปพี่น้อง สิมาลุ้นกันว่าซุเพิ่นสิได้จักกะตากันแล้วกันพี่น้องเอ้ย เนาะ
มันคือกันเนาะ ลองห้วยมันงามๆ
จ้า สุเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย สุเพิ่นมาแล้วจ้า ได้ผู้ละกะตากะตาพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้สะออดดอกจ้า ได้ผู้ละกะตาซื่อๆ อันนี้จ้า เฮ้ย สิบอกเนี่ย ฉันไปเก็บ
หน้าห้วยหน้าของไอ้เกดสบายดี แต่ว่าไปหันคันเขาบอกก่อนเอา
อันแคมทางตัวอันสุเจ้าหน้าเอา แคมทางบ่อนนาอัน บ่ แคมทางบ่อน
เพิ่นไปกวานกับผัวเพิ่นเมื่อคืนนี้นั่น
เฉพาะแตกแตนอยู่ พี่น้องจ้า นี่จ้า สามกะตาพี่น้องเอ้ย
ยายน้อย มาเบิ่งแม่เห็ดค่อยนี่ เขาหนาวในเฮือนเจ้านี่แล้ว ในข้างคอกงัวเจ้านี่
เออ
นั่นพอดี
น่า
เพิ่นฝ่าวได้เพิ่นสิไปหาเฮ็ดแล้วเนาะเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนี่เนาะ
ไปหาเฮ็ดบ่ ไม่ได้เฮ็ดจักเดียว
มาเบิ่งแน่เฮ็ดทุกคนนี่หาบมานี่ เมื่อยน้ำคนเด้
เต็มกระตาพี่น้องจ้าไปขูดจ้า ไปขูดจ้า
สุค่อยขุดเด้อสุค่อยเอาแบบงามๆเด้อ
สะอ่อนได้น้อย
นอนเอา
สะอ่อนได้หาต่อเบอร์ตื่นตอนตี
หาต้มเบิดกูบอกให้มานำล้างเด้อกับบ่มา
ไม่กินคือนอนเจ็บหัวอยู่
สิแตกเจ้าของอยู่หั่นแล้วเนาะเจ๊ตุ๋ย
หิวข้าว
เออเข้าไปนี่ก็เจือกเพือก
หรอ ไป นี่จ้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยมาหอดเฮือนหอดซานแล้วจ้าหอดเฮือนหอดซานแล้วหอดเฮือนหอดซานแล้ว
โอ้ยอัดเขาก้อยนั่นได้หลายแล้วมันเฮ็ดหนาวในนี้เพิ่นบ่เอาเพิ่นที่เมื่อค่อย
เต็มกระตาเจือกเพือกพี่น้องโอ้ยสอดในบ้านเมืองเออ
เบิ่งในก่อน
ก็พูดเฮ็ดน้อยตัวเนี้ยนะโฮที่เขาบอกเราใส่นะทำไมมันโล่งนะโอ้โห
สวัสดีจ้า
ทำไมมันโล่งนั่นเลิกกระตาอันนี้ปั่นคนละ
อันเออสุดโตไปเอาเมื่อคืนนี้คอยมาแล้วคอยจอบเบิ่งในหันนะอ้า
ปั่นกับ ปั่นตรงต้มคนละครึ่ง
นี่เพิ่นให้ผัวเพิ่นเมื่อคืนนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่
โพแบบนี้นะคือดับเป็นกระตาไม่ได้เอานะเอาแต่ผู้น้อย
ไปจอบเบิ่งอันบ่อนอันเก็บมื้อเช้าเอ้าไผมาเอาก่อนว่าคือช่องซีเมนต์จุเพิ่นน่ะแล้วว่ะ
บ้าฉันบ่ได้ไป
เออ
เห็นดอกนะเจ้าเขาจงไว้ให้
ดอกใหญ่ลีลอพี่น้องเอ้ยสะอ่อนเด้สะอ่อนเด้เนาะกินข้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ยซื้อไข่มาอันแบบบ่ทันได้กงได้แก่เนาะพี่น้องจ้าถ่ายเอ้ยซีมากะสิไปต่อสุเพิ่นว่า
บ่ได้ลงไปนะอาร์ต
เอ้า
ทุกคนก็มาแว่บางนึงนี่กันนะกกให้นะชุกข่อยก็เอาจุ่มกันยาอยู่
ติเอ้าข้อยคิดว่าอันนี้คนละบ่ลง
ไปใส่
อันห้างนานั่น
ทางหน้านะชุกข่อยก็มาแว่บางตอนบางว่านี่เลย
เขาเอื้อยเอาบ่กันบ่เขาเอื้อยเอา
อ้าวอันนี้บ่เราเจ้าเห็นนะเราจะเห็นเราจะมาเชิญบ่
ไม่ใช่เห็นไม่ใช่
มันเป็นจูบหูๆแล้วเจ้าเก็บนั่นอันนี้บ่
ไม่ใช่
ในโกโพนะ
นั่นแน่นอยทอกีตานะ
เอออันนี้นี่
ผู้บาดไปแหละเตอเลอะนะเออ
คือผู้เก็บนี่
ได้
ผู้เหลือ
ตัดคลิปไปด้วยพี่น้อง
ตัดลงคลิปนั่นลงคลิปมาแล้ว
นะพี่น้องจ้าเออใครซีแกงข้าวเดียวกันละเพื่อเอยซีมา
แกงจ้านางจะขายจ้า
หรอ
ไม่เอาแล้ว
สั่งแล้วจ้าอันนี้จะเอากับตาหนึ่งแล้วก็
โอเค
สั่ง2 โล
จ้า
ไม่มีแกงจ้า
จ้าจ้าเนาะพี่น้องสุภาษิขายบ่จ้า
เนาะ เนาะตุ้ยจมูกกันยังขาย400 500เนาะ
ไผ
จักลี
เอาสมบัติเคยเก็บเห็ดนะกะแกถ้าก็เก็บเมื่อวานเดี๋ยวสักกันใส่ตู้แกง
คันแม่มันดอกใหญ่นะ
มาข้ามมือแท้
คันแม่มันดอกใหญ่โดนอาร์ตเก็บนะเหลือกระต้าอีหลีคาบอีหลีเฮ็ดจะเอาคืนว่าน
โอ้ยฝนสิตกแล้วก็แล่น
เห็น
โอ้ยมันก็ไปเลาะเก็บป่อนลำเก่าเลยเข้าเอาบ่เบิด
โอ้ยทำไมมันแปลนขี้ดินแบบนี้ชุกข่อยเอานี่ผู้ข่อยเอาได้เท่ที่หยอดละใช่ช่องช้ำกระตา
อันนี้นะ
โอเคแล้วมันหักหมด
เนาะพี่น้องนี่แหละ
เอ้า พอเราเยอะเอาอันนี้ออก
ตัวนี้เพิ่นไปเอาเมื่อคืนนี่กับพวกเพิ่นพี่น้องตัวนี้เพิ่นไปเก็บมื้อเช้านี่3กะตานี่ปุละกะตาปุละกะตาแล้วก็มา
เอาจักแนวใด มื้อนี้ค่อยเสียกระต้าไปเพิ่นว่า นี่
เออ
มันใส่มันฝันมันเห็นแล้ว
มันเห็นนั่นอยู่ในจิตมันแล้ว
มันเห็นในจิตมันแต่กะมันมามันก็เห็นก้อนหมู่โลด
จ้า
แต่แค่เข้าไปปลาเรานี่หาง่ายแล้วมันบานหมดแล้วมันมูมูนี่นะ
มันหกหมู่เนาะ
เนาะ
หากันคิ้วเลย
เพราะว่าเมื่อวานนี่มันจุมันกำลังพ่นพี่น้องปีมื้อนี้มันเริ่มบานเลยแหละพี่น้องก็คือจังซี่แหละนี่ คือกุบกงกุบแก้วอะไรยังไงกันนะ ตัวบานก็เห็นง่ายพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปค่อยๆเด้อ
ยังเข้าไปเบิ่งก็อย่าพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
EP 2
น่ะเบิ่งอีพีแรกแล้วก็พอ
EP 1 EP 2มันละมุนลิ้นโล
ได้บ่มีส่งหน่อยใส่มือนี้ เก่งบ่ทีโต
แลนเฮาบ่ไปหัวแดงเลยสิได้ซะ
ไปไปว่าหาบ่
ไปเบิด
นำ
ไปนั่น
แม่นว่าเฮ้ย
ข่าวโทรศัพท์นะ
หักสิอวยแต่พี่ไปยังวะ
หลังนะ
หาแต่เฮือนหลังเดียวเลาะไปเลย
มันเป็นหยังดอกมันกันน้ำอยู่
เพราะว่ามื้อเช้าก็
จ้ากันกะหามันกัน
บ่เห็นของเจ๊เจี๊ยบนะ
กันจำได้
จั่งใด
โอ้ย ฮ้อนแล้วเนาะโอ้ยซีมกันรุด
เนาะพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนก็ฮ้อนโทรศัพท์
โทรศัพท์ก็
ตะปุตะปุย
ตายส่งหน่อยกับเพิ่นอันใจซีโตเปียกเบิด มาเธอได้อ่ะมาเธอได้อ่ะ
สภาพ แต่ละคู่แต่ละคนเนาะ
แอบ
อีนี่กระดอดยันเจ็บไปเกตอยู่งั้นพี่น้องเอ้ยสิลูกก็
ใส่
อยู่
ใส่ส่งหน่อยมื้อนี้
ไปหาแนวมากิน
นี่เด้มีแต่ไข่เนี่ยซื้อมานะ
มื้อนี้ใส่ชื่อว่าใส่ส่งหน่อยเด้อ
นั่นพาดเฮ็ดนะ
ประเทศแต่คืนนี้
พาดเฮ็ดอยู่ในกล่องนั่นติบคงติบข้าว
มาพี่น้องแต่งกินให้สุพนกันเด้อพี่น้องเด
มื้อนี้ใส่ชื่อว่าใส่ส่งหน่อย้
อ
มี
บ่น่ะเฮอหั่นเด้
บ่
มีกระเทิงเฮือน
คือว่าเก็บเฮ็ดกันแค่2-3คนผ่านมามีแต่ใบไม้อันนี้นะ เต็มกระต้านะใบไม้นี่แล้ว
แล้วไปฮอดแล้วอันส่วนมันน่ะ
ยังบ่ทันไปฮอด
ยัง
เอายังพันฮอดบ่
เพาะนั่งขึ้น
บ่ถ้าได้ขึ้นโคกขึ้นฟ้าเด้อไปหาแต่ใส่ห่วย
แล้วมา
หาแต่สาย
นี่เด้อเนาะ
หาแต่ใจ
ห้วย ได
มีได้ลายไปเลย
้
สามตา
แต่งกินให้สุพนกับพี่น้องเอ้ย
ไปเด้อ
มาจ้าพี่น้องจ้า
ไว้อยู่ดอกวะมาไว้
แต่งกินให้เพิ่นก็อันแกงเฮ็ดจ้านะบ่ติดตุ้ยนะ
เออเดี๋ยวนี้ก็มาจะส่ง
ในสายเจตุนเมื่อคืนนี่เจ้าก็ได้บ่ได้กระสอบนะ
ทุกคน ได้กระสอบนะเพิ่นก็ได้
แต่เปิดอย่าเบิ่งดิ
เจ้าก็เบิ่งได้หนึ่งพอคอยลวกไว้ในอากลาบอยู่นะเจ้าว่าคอยบ่ได้เฮ็ดบ่
ซื้อไข่มาให้ทุกคนพี่น้องเอ้ย
คอยพื้นแต่ได้ว่าคอยได้เฮ็ด
ก็ยังว่าอยู่ว่า
เอาแบบเร่งรีบจ้าบ่ได้กุ้งบ่ได้แกงหรอกพี่น้อง
จะเบิ่งได้คอยลวกไว้นะให้กระตั้งนะ
เร่งรีบสิพากันไปจ้ายันคอไปอ่าวเบิร์ด
จูม ว่ามันบ่บาดนั่น ว่ามันบาดนอน
เรื่องของเรื่องนะกระไดพี่น้องเอ้ย
บ่มื้อนี้ก็สิได้เฮ็ดนะบุญบ้านเพิ่นมื้อนี้เขาเฮ็ดสูตรบ้านดีคนก็บ่ได้เข้าไปนี่
บุญฟูดบ้านเนาะแม่และของเฮ็ดก็ไปในห้างเขาเฮ็ดอยู่ มืออื่นพนมือนี้เขาเตรียมจากคุณน้ำแป๊ะ ยุง
ก็นั่นแหละจังว่าค่อยคั่นเดี๋ยวนี้ค่อยปัดแล้ว
ปัดแล้วฮะแล้วเลือดแตก เลือดแตก
ว้าวเลย
เจ้ากับไปส้มไม่เข้าแล้วเจ้าข่าวตัวนั้น
เลือดแตกเลือดแตกอยู่ แต่อยู่แต่กินไปแล้วพี่น้องเออสอดเด้มือคอยบอกไปเลยจังแม่นว่าซุปเปอร์มานโคตรโพ
มันเป็นวันของฉัน
มันไม่ใช่วันของสันเนาะ
บ่มันได้แม่หมอแนะนำกันแม่หมอไปให้ไปบ่แม่เฮ็ดเด้อเด้อ
โอ้ยอย่ามาเว้าแม่หมอกะกายเฮ็ด
เดี๋ยวแม่หมอดูดวงว่ามันไปทางไหนกะแม่หมอตาบ่ดีกะลูกหมอกะเบิ่งต้อยกันนั่นแหละเอ้ย
แม่หมอนั่นเฮ้ย
เออ
พูดตรงอันเองเห็นนั่นแม่หมอน่ะกาดไปแล้ว
แม่หมอนะเจ้าไปใส่เคยเอาแต่ว่าไปเลยลงที่ไปว่าตัดน้ำแล้วเคยลิ้นน้ำแล้วเคยกินเอาแต่ว่าลงที่
มันคือสูงแต่
เอาลงเห็นไหม
นั่นกลัวเพิ่น
มาคนมา
มาคนมาแล้ว
แกงเห็ดกับผัดเห็ดทุกคนเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
มาน้องเอ้ย
ผัดเห็ดขออนุญาตซีมเด้อพี่น้องอย่าว่าสั้นว่าสีเด้อจ้าผัดเห็ดของผม
ตายบ่
ซ้อม
นี่
ซ้อมเอาสิเว้า
เดี๋ยวร้ายแท้
ซ้อม
จงเอาเนี่ย
ซ้อม
เอาแล้วนะดิยิง
เออ
ตัวเหยิกลงในเริ่มเมื่อคืนนี้นะได้อุ้มน้ำเคยผ่านลำใจนะไอ้หลานเอาได้แต่จุ่มโล่งจุ่มยาว
มีแต่ฮุกฮู้แบบนี้
ผ่านลำใจมันตัวลงก้อนเท่านั้น
มาเขากระยานนะก็ลบหนี้ด้วย
โอ้
มีแต่ฮุกฮู้แล้วเอาจนโดนขึงกระจ้านี่
เอาตัวเบิ้งแล้ว
เห็นต่อไปมากมากอยู่เว้ยแยกเว้นแล้วเว้ย
มีแต่นั่นนี่นี่บอก
จะจุ่มแบบนั้นตัวเอานะวันที่เพิงโฟกนั่นต้อม
ซ้ำโพนธาตุบ่เป็น
แล้วเขาก้าวว่าเช่าลมบาทนี้
เต็มเลยนะไม่ง่ายน้ำนั้น
อันนี้นะเพิ่นบ่เอาเพิ่นว่าสิเก็บก็เก็บโลดเพิ่นว่า
เกี่ยวไปของเขาไปมันออกจ้ะ
โอ้ยกระดิกกันตอนนั้นว่าเฮ็ดบ่ได้ก็เลยเก็บเอา
บังป้องเลย
เบิ่งเฮ็ดไปก่อนนะพี่น้องเด้อแต่งอยู่แต่กินกดลงกดน้ำไปก่อนพี่น้อง
ปัดหู
จ้า
ในบ้านแม่เตือน
สิหน่อยเดียวได้ห้องตกขึ้นไปใส่เทียกอีต้อมเนื้อไปพอแล้วผ้าตัวลบไปแล้วจุ่มนั่นนี่บ้านหน้ามัน
จ้า
ง่ายจังล่าง
จ้าจ้า
สิหน่อยเดียวผ้าตัวลบลงตัวเอาในโกกระบอกมาทำมาห้องแล้วไปหน่อยนะ
เออ ได้พี่น้องเอ้ย
ไปลืมมาบ่พระเจ้าเอานะครับ
อืม
เรื่องอยู่
แม่น่ะ
คุณแล้วคุณเอา
ไหมพี่น้องจะใส่เบอร์ไกลๆกันแล้วกันพี่น้อง
ก็เลยเอา
นี่เนาะ
นี่น่ะกับมีแต่จูบง่ายๆไม่ได้เป็นการ
เห็ดเจือกเพื่อกอยู่พี่น้องโอ้
สอนอันนี้ขึ้นจ้ำ
ตอนนี้กระถาเอ้ยซีพี่น้องเอ้ยซีเพิ่นกำลังสีมาจ้าแต่ก็สิพากันไปเบิ่งในกว่าจู่
คนเรารุ่นไปอยู่
มื้อนี้นะเฮ็ดออกลายรีรอพี่น้องเอ้ย
ก็ได้ครับคุณกระตากระตา
มันไม่ใช่วันของคอยพี่น้องเอ้ยวันนี้ โอ้ยผักเก็บมาสิแตกยังอันเฮ็ดอันนี้
อย่าเบาเป็นแซ่บอยู่
โอ้ยโอ้สอนได้นะคือนะ
ดอกแรกอันนี้นั่น
พี่น้อง
ตอนมาเอื้อเห็นตอนแรก
ต้นนะ
แขน
ลายยก
มันนี่ป้าใหญ่ไป
โอ้โห
อันนี้เราเห็นหมูแรกหันจากว้าวนั่น
บ่อนี่นะข้าเจ้าบ่อยากให้มันบานนะเจ้าอันใส่ทงอย่างและอัดไว้
ทุกอย่างมาแต่ใส่
ดีถุงยางดำ
ใส่ถุงยางก็มันเป็นน้ำ
มันเป็นน้ำ
ใส่ขาสลงแล้วนะต้มไว้ใส่ตู้เย็นเชื่อข่อยโลด
ใส่สิน
เอากันแน่นอนแต่ว่าเนาะพี่น้องเออสะอ่อน
เนี่ยเอาแก่ของสันเนี่ยตอนนี้เขาเอานะ
เอาไปนะแม่
เออ
เออมึงเขาเองได้ลายซองกระตาแล้วเพิ่นจะเอามาอันเถ่าให้ฉันบ่ได้ว่าเด้อจะกระตาหน่อย
ว่าไปว่ามาแล้วก็มาหายหูกันเพิ่นก็หายจะค่อยมาจะค่อยส่งกระต้าบ้านนี้นะ
ฉันว่าเอาได้ผู้ซองกระตานะกระดอกมันนะฮะซี่กับแต่จะจู่มันหมูผู้ได้กระตาเดียว
โอ้ยเบิ่งในก่อนมัน
สิเฮ็ดได้เหรอเนาะเพิ่นละไปผู้เดียวเออ
มันเก็บแด่นี่นะมันเก็บหมูแรกแล้ว
มาบอกคอยนะครับบ่อยากแต่ก็สิว่ามือหักคุณพ่อ
ฉันเอา
เอา
เพิ่นเป็นผู้ไปหาปืนพวกก็เป็นผู้จี้ปืนแม่เพิ่นเป็นผู้จี้มันก็ได้หลายเลย
เนาะเฮ้ย
หมูผัดเพื่อสิปืนเพื่อสิจี้
เออผู้ดี
อย่ามาเว้าเมโมนะเลนกายเฮ็ดปันหอมาเพ้อจนว่า เออ
เก่งอันนี้ลมสลาดทั้งนอทั้งยังนากระตาทั้งปริวัมห้อยแป้ฮะกบลงแต่ตะพังหอง
ง่ายแฮง
อันนี้นะเพิ่นเก็บก้อนหมูอันนี้นะ
งามแฮง
โอ้ยเฮ็ดพี่เบอร์เฮ็ดอันนั้นบ่แม่นเฮ็ดละโงกเด้อเฮ็ดละงากเอ้ย
เดี๋ยวเอามาเฮ็ด
มันแตกยังเฮ็ดเต็มกระต่ายแล้วกระต่ายบ่ได้หาเฮ็ดกันได้นี่นะ
เบิ่งเฮ็ดอันนี้ก็ยังเอา
แม่
เฮ็ดละงากจะได้กันบ่ได้หาเฮ็ดสลอกตายถิ่มยิงแขว
ก็มันละเป็นผู้เก็บของมันตะต้าตัวนี้นั่น
เฮ็ดละงา นะเนาะพี่น้องจ้าถ่ายเออซี่มาก็จะสิพากันไปพี่น้องจ้าขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันพี่น้อง
จบเลย
เออจบแล้วเฮ้ยภาพไปภาพมาพี่น้องเออสิตามพี่นากันแล้วกันพี่น้องจ้าไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยหลั่นเอานะต้อมคือตัวเอาผู้อันนะ